สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบแปด เดือนมีนาคม ปี หกหก ประมาณสักช่วง ห้าโมงกว่าๆเกือบหกโมงนะครับ เวลานี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ ได้มาพบเจอกับเพื่อนสมาชิก เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีการอบรมการใช้ปืนพกเบื้องต้นนะครับของ ชมรมปืน Tactiair นะก็จะมีการบรรยายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการใช้อาวุธปืน เรื่องของกฎหมายนะเป็นสิ่งเบื้องต้นนะครับในการที่คนคนหนึ่งจะหยิบจับหรือว่าครอบครองอาวุธปืนเนี่ยควรจะต้องรู้ และสิ่งแรกสุดที่ผมเนี่ยทำการเน้นย้ำแล้วก็เรียกว่าให้เวลากับผู้อบรมเนี่ยค่อนข้างมาก นั่นก็คือเรื่องของการตรวจสอบความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็แล้วแต่เมื่อปืนนั้นถูกวางไว้ที่บ้าน แล้วเราเนี่ยเห็นมีความสนใจที่อยากจะหยิบจับสัมผัสอาวุธปืน จะต้องทำการตรวจสอบความปลอดภัยทุกครั้ง ห้ามละเลยเป็นอันขาด อันนี้ถือว่าเป็นข้อแรกสุดในการหยิบจับอาวุธปืนยกตัวอย่างเช่นนะครับ ปืนที่กำลังเห็นอยู่เป็นปืน เก้าสิบเก้า นะนำปืนออกมาทุกๆครั้งนะครับ ก็หลักการเนี่ยนิ้วสำคัญนะครับ อยู่นอกกรงไก ผมเนี่ยลองทดสอบนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกในวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยลองจับถือดู ปรากฏว่าสมาชิกที่จับถืออยู่นะครับในภาพรวมเนี่ย ก็จะเอามือนะครับเข้าไปข้างในไกปืน นะตรงนี้ โดยที่ยังไม่มีการตรวจสอบใดๆ จับถือสิ่งแรกก็คือเอานิ้วเนี่ยเข้าไปข้างในเลย นะตรงนี้ถือว่าค่อนข้างอันตราย แต่ผมก็บอกกับเพื่อนสมาชิกนะครับว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เรา ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ เมื่อหยิบจับสัมผัสอาวุธปืน เขาก็มักจะเอานิ้วเนี่ยล้วงเข้าไปในไก ซึ่งมันเป็นธรรมชาตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำการฝืนตัวเองให้ได้นะครับ นิ้วจะต้องอยู่นอกกรงไกเสมอ นะจับถือนิ้วอยู่ข้างนอกเลยนะครับ ฝืนนิดหนึ่งนะ จากนั้นให้ทำการปลดแมกกาซีน นะปลดออกมานะครับ แมกกาซีนเนี่ย มันจะมีลูกบรรจุอยู่ นะแล้วก็ปืนโดยทั่วไปนะครับ อาจจะมีลูกในค้างอยู่ในรังเพลิงเนี่ยนัดหนึ่ง จะต้องใช้วิธีการก็คือดึงสไลด์ ดึงออกมานะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่าไม่มีลูก ขั้นตอนเหล่านี้เป็นขั้นตอนที่ควรต้องทำ ทุกครั้งในการจับถืออาวุธปืน นะอย่าขี้เกียจ นะห้ามละเลยโดยเด็ดขาดนะครับ ก็คือการตรวจสอบเรื่องของความปลอดภัย หลังจากที่ผมแนะนำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือมีทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติแบบนี้ แล้วก็แบบลูกโม่ ก็ลองขออาสาสมัครนะครับ ให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยลองมาทดสอบนะครับ เคลียร์ปืนให้ดู นะอีกจุดหนึ่งนะครับที่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็หวาดเสียว ก็คือเรื่องของการดึงสไลด์ นะครับ อีกทีหนึ่งนะ การดึงสไลด์เนี่ยถ้าเผื่อว่าคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคย หรือว่าไม่ค่อยได้จับสัมผัสนะครับ อาวุธปืนเนี่ยในการดึงสไลด์เขามักจะไม่มีแรง จุดที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ ก็คือบริเวณนี้ ช่องคลายปลอกกับสไลด์นะครับ เพราะว่าคนที่ไม่เคยขึ้นสไลด์หรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีแรงนะครับ อาจจะเป็นสุภาพสตรีหรือว่าเด็กเนี่ยก็จะจับแบบนี้เลย จับคร่อมไปนะครับ แล้วมือก็ลื่นปุ๊บ จากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนื้อเนี่ยมันไปแนบอยู่นะครับ บริเวณของช่องคลายปลอก แล้วก็สไลด์เดินหน้า หนีบนะครับ เนื้ออาจจะหลุดได้ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวัง ดังนั้นในการที่จะขึ้นสไลด์นะครับ หรือว่าดึงสไลด์เนี่ย มันจะมีตัว selection นะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็จับนะครับ จะใช้คีบนะอย่างนี้ก็ได้ หรือจะใช้ข้อมือนะครับ ก็ได้ แต่ก็ระมัดระวังตำแหน่งเนี่ยขอให้อยู่ที่ selection ด้านหลัง อย่านะครับ เด็ดขาดก็คือ อย่าเอามือเนี่ยไปคร่อมระหว่างช่องคลายปลอกตัวนี้นะ เป็นจุดที่สองนะครับ ที่เน้นย้ำในวันนั้น ทีนี้ก็จะเข้าสู่ part ของการฝึกแบบเข้มข้นนะครับ ก็จะเป็นชุดครูฝึกเนี่ยเข้ามาพูดบรรยายให้นำทีมโดยครูเอก Tactiair นะครับ ท่านก็จะสอนที่การยืน การจับนะ การเล็งนะครับ ทีนี้จุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของปัญหาในการเล็ง ถ้าเผื่อว่าคนถนัดมือขวาเหมือนผมเนี่ย ถนัดมือขวานะครับ ในการเล็งศูนย์นะครับ สังเกตนะ จะโฟกัสนะครับที่ศูนย์หน้า แต่ทีนี้ตาในการที่จะโฟกัสเนี่ยจะใช้ตาขวาหรือตาซ้าย โดยธรรมชาตินะครับ ถ้าเผื่อว่าถนัดขวาเนี่ยก็จะใช้ตาขวาเป็นตัวเล็งนะ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีตาหลักเนี่ยเป็นตาซ้ายก็ได้ แต่ถนัดขวาจะทำยังไงนะครับ ก็คือจับเหมือนปกติเลย แต่ในจังหวะที่จะมีการจัดศูนย์แล้วก็เล็งเนี่ยให้เราทำการย้ายปืนนะครับ มาที่ตาซ้ายนะ ปกติอยู่ที่ตาขวานะครับ แต่ว่าตาหลักเราเนี่ยเป็นตาซ้ายแล้วก็ย้ายปืนมาปุ๊บ แล้วก็จับปกตินะครับ ตรงนี้สามารถทำได้นะ ไม่ผิดกฎกติกาแต่อย่างใดนะครับ ทำได้เลย ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เวลาโฟกัสก็คือให้โฟกัสที่ศูนย์หน้าเหมือนเช่นนะครับ ในกล้องที่เห็นอยู่นะครับ โฟกัสศูนย์หน้า ศูนย์หน้าจะเป็นจุดที่ชัดที่สุดนะ เป้าก็จะเบลอๆไปนะครับ ศูนย์หลังก็จะเบลอๆไปนะ ทำอันนี้ก็คือเป็นทำตามทฤษฎีของจริงอาจจะอาจจะทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองดูแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เรื่องของการใช้ตาในการเล็ง หลังจากที่พูดบรรยายไปทั้งหมดนะครับในช่วงเช้าเนี่ยเริ่มตอนแปดโมงเช้านะจนกระทั่งถึงไม่เกินสิบโมงเช้านะผู้อบรมนะครับก็จะย้ายตัวเองเนี่ยไปฝึกทำการยิงนะด้วยกระสุนจริงนะครับกระสุนที่ใช้ฝึกซ้อมก็คือเป็น เอฟ เอ็ม เจ นะครับแบบนี้เลย นะ ฝึกยิงนะครับก็จะมีการเคลียร์ปืนนะการเคลียร์ปืนทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ลูกดัมมี่ในการสาธิตนะครับเพื่อความปลอดภัย เมื่อเรามีเหตุจำเป็นจะต้องใช้อาวุธปืนนะครับหรือว่าไปยิงปืนที่สนามก็แล้วแต่ นะจุดหนึ่งนะครับในการใช้ปืนอันนี้เป็นลูกดัมมี่นะ เราก็จะบรรจุ นะครับลูกเนี่ยเข้าไปใน รังเพลิงเรียบร้อยนะเมื่อทำการยิงนะครับก็ยิงปั้งไปเสร็จในการเคลียร์ปืนก็คือนิ้วเนี่ยจะอยู่ที่นอกโก่งไกนะครับอันดับที่หนึ่งจากนั้นก็ลดปืนนะครับเข้ามา มือเนี่ยขยับนะครับมากดตรงนี้เป็นปุ่มปลดแม็ก นะปลดออกมานะครับเสร็จปุ๊บจะมีลูกที่ค้างอยู่ตรงนี้หนึ่งนัด นะให้ทำการดึงออก นะครับ เคลียร์ออกหลายๆครั้งนะจากนั้นถ้ามีแรงนะครับก็ให้ทำการค้าง เพื่อตรวจสอบนะครับว่าในรังเพลิงเนี่ยไม่มีลูก เสร็จปุ๊บนะครับก็ทำการลั่นไกนะครับออกไปนะลั่นเพี้ยนะครับลงดินไป อันนี้คือการเคลียร์อาวุธปืนนะครับก็จะสั่งให้ผู้อบรมเนี่ยทำแบบนี้นะครับเป็นวงรอบไป นะ กระสุนแบบนี้แนะนำเลยว่าควรที่จะต้องซื้อติดเอาไว้นะห้ามเด็ดขาดนะครับในการที่จะฝึกซ้อมอยู่ที่บ้านแล้วใช้กระสุนจริงอันนี้อันตรายมากนะครับ ลงทุนสักนิดหนึ่งนะครับหาซื้อกระสุนแบบนี้นะราคาไม่แพงนะครับหลัก ไม่เกินไม่เกินร้อย นะไม่เกินร้อยนะครับซื้อเอาไว้ในการฝึกซ้อมเรื่องของการไดไฟเรื่องการเคลียร์ปืนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบของการเคลียร์ปืน หลังจากเคลียร์ปืนเสร็จนะครับก็จะให้ผู้อบรมเนี่ยทำการฝึกยิง slow fire ก็คือยิงช้าๆนะครับแล้วครูฝึกเนี่ยจะปรับแก้ให้ว่ากลุ่มกระสุนที่เกิดขึ้นเนี่ยทำไมถึงตกลงข้างล่างทำไมถึงไปซ้ายทำไมถึงมาขวาทำไมถึงไม่เข้าเป้าตัวนี้ครูฝึกก็จะยืนกำกับแล้วก็คอยแนะนำนะครับว่าควรที่จะต้องแก้จุดไหนโดยใน part นี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเรื่องของการจับถืออาวุธปืนหรือการ grip ปืน นะถ้าเผื่อว่า ถนัดมือขวานะครับมือที่จะออกแรงบีบแน่นมากๆนะครับก็คือมือข้างที่ไม่ถนัดคือมือซ้ายนะเวลาจับนะครับจะออกแรงเนี่ยค่อนข้างแน่นกว่ามือขวา กลับกันนะครับถ้าเผื่อว่าถนัดซ้ายนะจับไปนะครับมือข้างที่ไม่ถนัดคือมือขวาเนี่ยจะจับแน่นกว่า นะตรงนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับในเรื่องของการยิงนะเพื่อความแม่นยำนะครับอีกจุดหนึ่งแต่ถามผมว่าได้ใช้ไหมก็บางครั้งนะครับบางครั้งถ้าเผื่อว่านึกได้ก็ใช้บางครั้งลืมก็บีบมือไปตามสัญชาตญาณประคองพอให้ปืนเนี่ยไม่หลุดออกมานะแค่นั้น จบจากการยิง slow fire นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการยิงแบบ control pair control pair ก็คือยิงทีละสอง นะยิงกระสุนเก้ามมนะครับแบบนี้ให้เข้าเป้านะครับครั้งละสอง นะครั้งละสองนัดหมายถึงว่ามีเป้าอยู่เป้าเดียวนะครับก็คือให้ผู้อบรมเนี่ยยิงนะครับปั้ง ปั้งนะแล้วจึงค่อยพักปืนนะครับ แล้วก็ยิงซ้ำไปนะครับเป็นชุดๆชุดละสองนัด นะนี่ก็คือ control pair นะครับประโยชน์ก็คือเอาไว้ใช้ในเชิงของการกีฬานะในภาคบ่ายนะครับ หลังจากที่ยิง control pair เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะนำผู้อบรมเนี่ยเข้าที่ห้องอบรมเนี่ยอีกรอบหนึ่งเพื่อบีฟทั้งหมดนะครับว่าอะไรคืออะไรเป็นยังไงบ้างแล้วก็จะเลือกนะครับคนที่อาจจะยิงไม่ผ่านเกณฑ์นะซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีนะครับปรับปรุงกันไปนะคือยิงยังไม่ได้ทางชมรมยิงปืนก็จะเอาคนเหล่านี้นะครับมายิงซ้ำอีกรอบหนึ่งในช่วงของการพักกลางวันคือเรียกว่ายิงจนกว่าจะยิงได้นะเสร็จเรียบร้อยนะครับพักกินข้าวเสร็จเนี่ยก็จะเรียกผู้อบรมเนี่ยเข้าสู่ห้องอบรมนะครับประมาณสักช่วงเที่ยงสี่สิบไม่เกินบ่ายโมงนะจะเป็นการบรรยายภาคกฎหมายนะครับซึ่งการบรรยายภาคกฎหมายเนี่ยก็จะมีทีมบรรยายนะครับซึ่งก็จะประกอบด้วยทนายความนะประกอบด้วยคณะครูฝึกแล้วก็ผมเองนะครับก็ช่วยกันนะเรียกว่าช่วยกันนะครับบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายใกล้ตัว ว่าในการขออนุญาตนะครับซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งเนี่ยจะมีขั้นตอนอย่างไรก็คือเรื่องของการขอปสามเอกสารมีอะไรบ้างนะจุดนี้ก็จะพูดแบบละเอียดเลยนะครับเขาจะเปิดโอกาสให้ผู้อบรมเนี่ยซักถามนะครับว่าจุดนั้นประเด็นนั้นประเด็นนี้เนี่ยจะต้องทำอะไรเป็นยังไงบ้างการขอใบรับรองความประพฤตินะครับขอที่ใครใครเป็นผู้ที่จะเซ็นได้บ้างตรงนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามนะครับทั้งหมด นะในเรื่องของการขอปสามนะครับ พอได้ปสามเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการโอน การโอนอาวุธปืนนะจากบุคคลนะครับที่สามโอนให้กับผู้เข้าอบรมหรือจะเป็นการโอนแบบตกทอดมาทางมรดกนะครับโดยที่คนที่จะโอนเนี่ยอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็แบบหนึ่งหรือว่าคนที่จะโอนให้เราเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็เป็นอีกแบบหนึ่ง ในประเด็นนี้ก็จะเป็นการพูดแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับถึงรายละเอียดขั้นตอนในการที่จะรับโอนต่างๆนะว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับก็เป็นอีกช่วงหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการนำพาอาวุธปืนการพกพาอาวุธปืนเข้าที่ข้อกฎหมายข้อไหนความผิดอย่างไรนำพาแบบไหนได้แบบไหนอาจจะเสี่ยงน้อยหน่อยนะก็จะพูดให้ฟังนะครับแล้วก็จะกล่าวพ่วงไปถึงเรื่องของการต่อสู้ป้องกันตัวว่าถ้าเผื่อว่าโจรบุกเข้ามานะครับในบ้านรูปแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะต่อสู้ป้องกันตัวเนี่ยได้ขนาดไหนถึงจะไม่มีความผิดเหล่านี้ก็คือเป็นเรื่องของแง่มุมเรื่องของข้อกฎหมายในบ้านเมืองเรานะครับในประเทศไทยนะอาจจะไม่ได้ตอบแบบชัดๆแต่ก็มีแนวโน้มว่าในแนวคำตอบเนี่ยพอที่จะนำไปอ้างอิงหรือว่าพอจะใช้ได้ นะฮะ หลังจากที่บรรยายในภาคกฎหมายเสร็จเนี่ยก็จะมาบีฟในเรื่องของการกีฬานะครับ ไอ ดี พี เอ นะตัวนี้ครูเอกก็จะมาบีบให้ฟังนะครับว่าการยิงในเชิงของการกีฬาเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับยิงโซนไหนไม่บวกยิงโซนไหนบวกหนึ่งยิงโซนไหนบวกสามวิอะไรก็จะว่ากันนะครับในจุดตรงนี้เมื่อบีฟและก็บรรยายเสร็จนะครับก็จะให้ผู้อบรมเนี่ยลงสนามอีกรอบหนึ่งเวลาสักบ่ายสองโมงครึ่งนะครับแต่ละคนเนี่ยจะลงไปเล่นกีฬา ไอ ดี พี เอ กันเรียกว่าให้สัมผัสเป็นกีฬา ไอ ดี พี เอ จริงๆเลยนะครับก็จะจัด stage ให้แล้วก็จำลองสถานการณ์ว่ามีโจรบุกเข้ามานะครับจะประกอบปืนยังไงจะขึ้นลำยังไงแนวปืนวิ่งอย่างไรยิงแบบไหนนะครับนี่คือภาคบ่ายรวมๆแล้วนะครับตั้งแต่เช้าถึงบ่ายเนี่ยผู้อบรมเนี่ยจะใช้กระสุนเนี่ยราวๆสัก สามสิบถึงสี่สิบ นัดต่อหนึ่งคนนะครับถือว่า ได้ยิงกระสุนเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก นะ พอจบนะครับในเชิงของกีฬา ดี พี เอ เสร็จเนี่ยก็จะให้ผู้อบรมเนี่ยเข้าไปที่ห้องอบรมนะครับเพื่อทำการทดสอบ จะมีแบบทดสอบให้นะครับจำนวนก็จำนวนหนึ่งเกณฑ์ผ่านคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเผื่อว่าทำได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีสิทธิ์ได้รับใบกิตติบัตรหรือว่า Certificate นะใบกิตติบัตรนี้ก็คือใช้สำหรับประกอบขอยื่นป สาม ได้ นะก็จะจบหนึ่งวันนะครับอันนี้คือเล่าให้ฟังในหนึ่งวันว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับเสร็จเรียบร้อยก็อยู่ในช่วงของเวลาเนี่ยไม่เกิน สี่โมงสิบห้า นะครับก็จะเลิกในวันหนึ่ง ก็ขออนุญาตเพื่อนสมาชิกนะครับเป็นการบอกเล่าเล่าเรื่องนะครับถึงการอบรมในหนึ่งวันของชมรมยิงปืนที่ผมเนี่ยได้สังกัดอยู่ก็คือ Tactiair นะครับว่าหนึ่งวันเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะเป็นแบบคร่าวๆนะครับประมาณนี้ ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ติดตามรับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้กัน สิ่งที่ผมเน้นย้ำแล้วก็เน้นทุกๆครั้งก็คือเรื่องของความปลอดภัยอาวุธปืนเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับจะทำอะไรกับปืนทุกครั้งต้องตรวจสอบความปลอดภัยก่อนห้ามละเลยโดยเด็ดขาดนะครับฝากเอาไว้ประมาณนี้ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ